สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พวกเฮากำลังจะออกไปซื้อของข้างนอกแล้วค่ะ แล้วเวลาเฮาออกไปข้างนอกเฮาก็จะคงขังน้องหมาไว้ในกรงค่ะ มาจากมาเบิงว่าเนาะกรงน้องหมานี่ คือกรงน้องเขาไม่ใช่แบบขนาดแบบมันเป็นขนาดหน่อยๆได้จ้ะเบิงกรงเราได้จ้ะแล้วที่นี่ แล้วที่นี่ก็จะมีบริเวณข้างนอกอีกค่ะ ข้างนอกตรงนี้คือน้องหมาจะอึจะเหี่ยวนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยน้องก็จะอึจะเหี่ยวข้างข้างนอกส่วนข้างใน ตรงข้างในอะค่ะน้องเขาก็จะอยู่ในนั้นค่ะ ก็จะมีน้ำมีอาหารไว้ให้ค่ะ คือบอกเลยว่ากรงกรงน้องหมาอยู่นี่คือไฮโซได้ค่ะบ่แม่นธรรมดาแล้วข้างในก็จะเป็นเบาะนางอาหารการกินคือนี่นี่มีให้เบิดเลยค่ะ Happy บอวินเซน Are you happy happy dog เนี่ยเขาก็จะอยู่ในนั้นค่ะ เราไม่ได้ขังเขาแบบว่า ขังเขาแบบว่าอยู่ในกรงแคบๆด้วยค่ะ เวลาเนี่ยกรงเนี่ยโมเมนต์ว่าราคาถูกๆด้วยค่ะเนี่ย ขนาดใหญ่นี่อันนี้เอามาจาก